สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm นะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเป็นกำลังใจก็รบกวนพี่น้องนะครับ ช่วยกดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะหาสิ่งที่เป็นความรู้นะครับ มาฝากพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับ ผมเองจะมาเล่าใน เรื่องของการเตรียมตัวแม่พันธุ์ก่อนคลอดนะครับ ถ้าแม่พันธุ์ของเราผอมเกินไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาหลายอย่างนะครับ มันจะเกิดความสูญเสียนะครับ เราก็จะ ต้องจ่ายเงินเพิ่ม หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องเสียแม่วัวนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วถ้ามันผอมมากเกินไป มันจะมีผลอะไรตามมานะครับ คือถ้าแม่พันธุ์ของเราก่อนคลอดถ้ามันผอมผอมนะครับผอมผอมมากจนเกินไป เพราะว่าบางตัวน่ะมันจะ ไปลงล็อกตรงที่มันจะคลอดลูกช่วงหน้าแล้ง ทีนี้บางทีเราปล่อยไปเลี้ยง หรือว่าวัวเรามันมีเยอะเนี่ยอาหารพวกหญ้ามันไม่เพียงพอเนี่ยเขาผอม พอเขาผอมเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะมีปัญหาตามมาเลยคือหนึ่งวันที่เขาคลอดลูกนะครับ น้ำนมอ่ะจะไม่ค่อยมีนะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูกกิน อันดับที่สองนะครับคือลูกจะค้างนะครับ ส่วนมากแล้ววัวที่มันผอมๆน่ะลูกมันจะค้าง มันจะชอบค้างเป็นแทบทุกตัวครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ทีนี้พอลูกค้างเสร็จปุ๊บ วัวเขาก็จะ ฉี่ลำบากนะครับ ฉี่ไม่ค่อยออก แล้วทีนี้มันก็จะเบ่งเบ่งเยอะนะครับ เบ่งเยอะเลย แล้วทีนี้บางตัวนะมดลูกทะลักนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะ แต่ว่าถึงขั้นที่มดลูกทะลักนี่มันก็มีส่วนน้อยครับ แต่ว่ามันก็มีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอรกมันค้างใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราตามหมอมาเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าหมอ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่เหมือนกัน ค่าหมอก็จะไม่เท่ากัน ก็อย่างน้อยๆก็มีห้าร้อยขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า รกไม่ค้างเราก็ได้ขายน้องวัวใช่ไหมล่ะครับ อย่างน้อยๆสี่ห้าร้อยค่าหมอเราก็ประหยัดไปอย่างน้อยๆก็สี่ห้าร้อยก็เงินก็เป็นพันแล้วนะครับ ในส่วนนี้ทีนี้ ถามว่าถ้ามันรกค้างบางตัวมันสามารถออกเองได้ไหมบางตัวมันก็หลุดเองได้ครับ แต่ว่าประมาณ สองถึงสาม วันไปแล้วนะครับ พี่น้องเห็นไอ้เจ้าตัวคอลายนี่ครับไอ้ตัวนี้คือแม่เขาผอมนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมผมป่วยนะครับ ผมไม่ได้มาช่วยพ่อฉีดยาบำรุงก่อนที่เขาจะคลอดนะครับ แล้วทีนี้มันแล้งครับ ปีนี้คือแล้งมาก คือวัวผมแม่นี้มันผอมนะครับ แล้วทีนี้พอเขาคลอดลูกมาเนี่ยอาการมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกพี่น้องนะครับ คือน้ำนมไม่ค่อยมีแล้วก็รกค้างนะครับ แล้วทีนี้แม่เขาเบ่งนะครับ เบ่งเบ่งขับรกออกทีนี้เบ่งอยู่ประมาณสองวันครับสองวัน แล้วมดลูกทะลัก ทีนี้ผมก็มาเจอกับแม่ตอนเช้าพอดีมาเห็นพอดีมดลูกทะลักก็ช่วยกันล้างนะครับ ช่วยกันล้างแล้วก็ยัดเข้า หลังจากนั้นก็ปล่อยเลี้ยงปกตินะครับ ประมาณเดือนหนึ่งมันก็ยังผอมๆอยู่ ผมก็ฉีดยาบำรุงให้มันอยู่ สองสาม เที่ยวนะครับ แล้วทีนี้มันหญ้าไม่มีกินครับ มันไปนู่นครับไปนอนอยู่กลางโคกครับ กลางป่า ก็เอากลับมาก็ไม่ฟื้นนะครับ ไม่ฟื้นฉีดยาบำรุง ให้น้ำเกลือให้แคลเซียมก็ไม่ฟื้นขายได้ สามพันห้าร้อย ครับ ทีนี้ก็มีปัญหาตามมาอีก ไอ้ลายตัวเมื่อกี้นะครับ ไม่มีนมกินอีก มันก็มาหลอยกินนมมีแม่เหลืองที่อยู่ข้างหลังตัวแม่แดงนี่ครับ ก็แต่ว่ามันก็ไม่พอกินหรอกครับ เขาให้กินมั่งก็ชนมั่งก็ต้องซื้อนมให้กินอีกนี่แหละครับ ปัญหาที่มันตามมาครับ หลายอย่างเลยครับพี่น้องครับ ทีนี้ เราจะมาเตรียมตัวแม่พันธุ์ครับ ก่อนคลอดเราต้องดูอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังเลยนะครับ คือ อของผมเนี่ยประมาณ แปด เดือนนะครับ แปด เดือนเนี่ยผมจะแยกออกมาเลย ถามว่าทำไมผมถึงแยกออกมาคือคือเราจะมาเตรียมตัวก่อนที่เขาจะคลอด เพราะว่าบางทีเราปล่อยไปรวมฝูงบางทีมันก็มีการกระทงกระแทกกันนะครับ บางทีเราก็กลัวนะครับ กลัวมันจะแทงเพราะไอ้แม่เนี้ยผมผสมเทียมไว้ด้วยครับ ผมก็เลยว่ากลัวมันจะไปแย่งหญ้ากัน ก็เลยเอามาเข้าฝูงเพราะว่าวัวมัน ห้าสิบ หกสิบ บางทีไอ้ตัวไหนมันดื้อๆเนี่ยเดินไปมันก็กระแทกตุ้มเข้าไปเลยครับ มันก็บางทีเราเลี้ยงมานานเนาะถ้ามันแท้งเราก็เสียดายนะครับ ลงทุนไปก็หลายบาท ผมก็เลยต้องแยกมา แยกมาประมาณ แปด เดือน เพราะว่า ผมที่ผมสังเกตดูก่อน แปด เดือน ถ้ามันถ้ามันกระแทกอะถ้าวัว ไม่ถึง เจ็ดแปด เดือนส่วนมากมันจะไม่แท้งครับ มันจะแท้งตอนประมาณ แปด เดือนขึ้นไป ถ้ามันกระแทกกันนะ เท่าที่ผมสังเกต ผมก็เลยแยกมันมาตอน แปด เดือน พอผมแยกมันเสร็จปุ๊บ มาเสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการฉีดยาบำรุงครับ ฉีดยาบำรุงก็คือ ผมใช้ สาม ตัวด้วยกันนะครับ สาม ตัวด้วยกัน สาม เข็มแรกคือหนึ่งผมใช้ไบโอคาทาลิน ไบโอคาทาลินมันจะมีวิตามิน B รวมนะครับ บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง แล้วก็มันจะมีสารสกัดจากยีสต์นะครับ มันจะทำให้วัวของเรานะกินเก่งขึ้น กินเก่งนะครับ กระตุ้นการกินของวัวครับ พูดง่ายๆ เข็มที่สองคือผมจะฉีดคาโตซานนะครับ คาโตซานที่ผมฉีดเข้าไปมันก็จะมี ฟอสฟอรัสอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี บี สิบสอง ไอตัวนี้มันก็จะช่วยในการดูดซึมสารอาหารที่เขากินเข้าไปนะครับ คือหนึ่งอ่ะมันกินเยอะกินอาหารกระตุ้นการกินมีวิตามิน B รวมเข้าไปแล้ว แล้วทีนี้มันก็จะดูดซึมดูดซึมดีขึ้นนะครับอ่ามันก็จะช่วยเสริมกันเนาะ ตัวที่สามก็คือผมจะฉีด เอ ดี สาม อี นะครับ เอ ดี สาม อี ก็ช่วยเตรียมพวกระบบสืบพันธุ์นะครับ เตรียมระบบสืบพันธุ์มีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E เนี่ยครับมันก็ช่วยมันก็แทบจะครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดแล้วครับอ่าแล้วทีนี้ผมก็จะมีเกลือแร่ห้อยไว้นะครับ ถ้าเขาอยากเลียเขาก็มาเลียเอานะครับไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมให้เขาอ่าสมบูรณ์แข็งแรง ทีนี้หลังจากที่เรา ฉีดยาพวกนี้ไปแล้วประมาณอีกประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ประมาณ แปด เดือนครึ่ง ผมก็จะถ่ายพยาธิครับ ยาถ่ายพยาธิที่ผมใช้ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ยาพยาธิภายนอกแล้วก็พยาธิภายใน ยาพยาธิภายนอกผมก็จะใช้ เอฟ นอกนะครับ เอฟ นอกฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ ก็ขนาดการใช้ก็ ห้าสิบ อ่า วัว ห้าสิบ กิโลก็ต่อหนึ่งซีซี ทีนี้เราก็คำนวณนะครับว่าวัวของเรากี่กิโลอ่าอย่างถ้าเป็นวัวท้องอย่างตัวนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย โล สี่ร้อย โลเราก็ฉีด แปด ซีซี นะครับ ใต้ผิวหนัง ไอยาตัวนี้มันก็จะใช้ ค่ายาอ่าค่าพยาธิภายนอก แล้วก็ ค่าพยาธิใบไม้ในตับด้วยนะครับ ในตัวยาก็จะมีตัวยาอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นไอเวอร์เมกตินนะครับกับโคซูลอน ไอโคซูลอนตัวนี้นะครับฆ่าพยาธิใบไม้ในตับนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมียากรอกนะครับ กรอกเราก็จะใช้อะเบนเทลนะครับ ขนาดการใช้ก็ สิบ ซีซี ต่อหนึ่ง อ่า อ่า สิบ กิโลต่อหนึ่งซีซีนะครับ อย่างวัวของเราน้ำหนัก สี่ร้อย กิโลเราก็ใช้ สี่สิบ ซีซีนะครับ กรอกเข้าไป ทีนี้พออายุครรภ์ของวัวผมประมาณ เก้า เดือนเนี่ย ผมก็จะมาฉีดยาบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้อ่าหนึ่งเลยคือคาโตซานนะครับ คาโตซานก็ช่วยเกี่ยวกับ การดูดซึมนะครับ ช่วยกับระบบสืบพันธุ์นะครับ ตัวยาที่สองผมก็จะใช้ อีซีลีเนียมนะครับ คือป้องกันลูกค้างนะครับ ฉีดอายุครรภ์ประมาณ เก้า เดือนครับ ทีนี้ ก็จะไม่ได้ฉีดแล้วครับ ผมก็จะฉีดแค่นี้ แล้วก็การกินก็จะไม่ให้เขากินเยอะเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดู body score นะครับว่าวัวของเราน่ะมันจะอ้วนเกินไปไหม เพราะว่าถ้าเราให้เขากินอาหารกินหญ้ามากเกินไปเนี่ย บางบางบางตัวเนี่ยมันจะไปดันจะทำให้มดลูกมันออกมาด้วยนะครับสำหรับวัวบางตัวนะ แต่แต่ส่วนมากแล้วถ้าเป็นของผมเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้หรอกครับ เพราะว่าผมจะมีพวกการฉีดยาบำรุงแล้วก็มีเกลือแร่ให้กินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือบอกพี่น้องนะครับบอกเผื่อไปเลย ทีนี้หลังจากที่วัวของเราคลอดลูกเนี่ย วัวของเราคลอดลูกเนี่ยเราก็จะมาฉีดยาบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของผมก็จะฉีดอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคาโตซาน มีไบโอคาตาลิน แล้วก็มี เอ ดี สาม อี นะครับ ผมก็จะฉีดหลังจากที่เขาคลอดแล้ว ผมก็จะฉีดทุกอาทิตย์เลยนะครับ ทุกอาทิตย์เลย แล้วก็อายุหลังคลอดนี่ประมาณ หนึ่ง เดือนนี่ผมก็จะทำการฉีด พี จี นะครับ เพื่อตั้งรอบการเป็นสัตว์ของเขานะครับ พี จี สลายคอปัสลูเทียมครับ พูดง่ายๆ ตั้งรอบการเป็นสัตว์ พออายุครรภ์เอ้ยพออายุ ลูกเขาเดือนครึ่ง ผมก็จะมาฉีดฮอร์โมนนะครับ จี เอ็น อาร์ เอช นะครับ ฉีด ผมจะใช้เฟอร์ตากิลนะครับ ฉีดประมาณ สองจุดห้า ซีซี เนี่ยครับ ฉีดเพื่อที่จะบำรุงระบบ สืบพันธุ์เขาไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เขากลับสัตว์ไวนะครับ วิธีนี้ที่ผมทำมาเนี่ย วัวของผมเนี่ยมันก็จะกลับสัตว์ประมาณบางตัวก็ไม่ถึงสองเดือนครับประมาณสองเดือนได้ผสมครับแทบทุกตัวแต่บางตัวเนี่ยยังไม่ทันได้ฉีด พี จี เลยครับก็คือ เกือบเกือบเดือนน่ะสามสิบวันหรือว่าประมาณยี่สิบแปดวันบางตัวมันก็เป็นสัตว์นะครับถ้ามันสมบูรณ์ก่อนคลอดเนี่ยที่เท่าที่ผมบอกพี่น้องมาเนี่ยแล้วก็ฉีดยาบำรุงทุกอาทิตย์เนี่ยก็คือ บางทีเดือนเดียวก็เป็นสัตว์แล้วก็ผสมติดภายในครั้งเดียวเลยครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้แล้วมันได้ผลนะครับผมก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับบอกถึงการเตรียมตัวก่อนคลอดถ้ามันผอมมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วถ้าเราเตรียมตัวให้เขา สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์พันธุ์เนี่ยเขาหลังจากที่เขาคลอดออกมาแล้วเขาก็จะกลับสัตว์ไวนะครับกลับสัตว์ไวแล้วก็ผสมติดง่ายนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับการจะทำให้วัวผสมเทียมแบบติดง่ายๆนะครับครั้งเดียวติดนะครับซึ่งผมเองผมก็ทดลองมาหลายตัวนะครับหลายตัวซึ่งผมจะใช้ฮอร์โมนครับฮอร์โมนช่วยเพราะว่าผมเองผมเลี้ยงวัวมานานนะครับผมก็เลี้ยงหลากหลายรูปแบบนะครับทดลองมา แทบจะเกือบทุกรูปแบบแล้วมั้งครับในเรื่องของการประหยัดต้นทุนในเรื่องของการบำรุงโจทย์แต่ละโจทย์มันก็ใช้การทดลองใช้ยาที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนไอ้โจทย์ต่อไปที่ผมจะมาเล่านี่คือผสมเทียมยังไงให้ครั้งเดียวติดนะครับจะมีการเตรียมตัวแม่พันธุ์อย่างไรแล้วก็ใช้ฮอร์โมนตัวไหนเร่งนะครับแล้วหลักการ แบบไหนบ้างนะครับมีหลักวิชาการยังไงก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเพื่อที่ พี่น้องจะได้ความรู้นะครับเพราะว่าบางท่านเองเนี่ยเท่าที่ผมไป สัมผัสมานะครับเงินมีเงินได้ไม่ใช่จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยเอาเงินมาลงทุนหลักสิบล้านนะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ผมวิเคราะห์ดูนี่คือสิ่งที่เขาขาดคือ ขาดความ ขาดความยังไงล่ะความหาความรู้ที่แท้จริงนะเพราะว่าบางทีก่อนที่จะทำอะไรแต่บางบางบางท่านอาจจะไม่ได้ทำเองนะครับให้ให้คนอื่นบริหารจัดการนี่ครับบางทีไม่มีความรู้เยอะไม่มีความรู้ที่แท้จริงอ่ะมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมก็พยายามจะมาทำคลิปนะครับเล่าให้พี่น้องฟังนะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้เอาประสบการณ์ของผมเนี่ยไปพิจารณานะครับบางท่านอาจจะไปหาความรู้เพิ่มอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าผมเองผมที่ผมมีความรู้ที่ทำเนี่ยผมก็ไม่ได้จะมีความรู้คิดเองได้หรอกครับผมก็นี่ครับมีสัตวแพทย์ที่เขามีประสบการณ์ การทำงานมาเป็นสามสิบปีเนี่ยมาช่วยเหลือมาให้คำแนะนำมาเป็นครูบาอาจารย์นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งผมก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับทางอินเทอร์เน็ต นะครับผมศึกษาหาข้อมูลเจอหมอคนไหนเจออะไรเนี่ยผมก็รวบรวมข้อมูลเจอประสบการณ์จากคนที่เลี้ยงวัวโดยตรงเนี่ยผมก็เอาข้อมูลตัวนั้นมา มาวิเคราะห์นะครับมาพิจารณาแต่ก็บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ผมบอกพี่น้องก่อนเลยนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ผมทดลองมากกว่าหมอที่เขาทำงานประจำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ ต้นทุนนะครับ คือว่าผมอยากได้ความรู้ที่แท้จริง เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมต้องมาเดินทางในสายอาชีพนี้ ถามว่าทำไมถึงจะต้องลงทุนมากมายขนาดนั้น เพราะว่า ถ้าผมไม่มีความรู้ที่แท้จริงอ่ะผมก็จะเผื่อผมมาแล้ว มันติดขัดเนี่ยในวันที่ผมไม่มีเงินเดือนเนี่ยผมก็จะเดือดร้อนครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เดือดร้อนแค่ตัวเราไหนจะลูกเมียพ่อแม่เองนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมี งานมีเงินมีงานประจำอยู่เราได้เงินเดือนทุกเดือน ถ้ามันลงทุนไปถึงแม้มันยังไม่ได้ผลผลิต แต่เราได้ความรู้เนี่ยเราก็ยังอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าวันนั้นที่เรามาทำแล้วเราไม่มีความรู้นะครับ เงิน อย่างที่ผมบอกไปนะบางท่านลงทุนเป็นสิบล้าน ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ เจ๊งครับ ผมก็เห็นหลายรายนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่กล้ามาตีแผ่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่บั่นทอน จิตใจสำหรับคนที่จะเริ่มใหม่ครับ ผมก็ไม่กล้า แล้วก็มันก็เป็นในแง่ของเชิงลบด้วย ก็เลยไม่กล้ามาถ่ายทอดให้ฟังนะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอผมก็อยากให้พี่น้องนะครับมีความรู้ประหยัดเงินประหยัดทองนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่จะทำนะครับ ก็พยายามทำคลิปแต่ละอย่างก็มาเล่าสู่ฟัง เพราะว่าผมเองอยู่กับวัวนี่คือวัวนี่ดูทุกวันนะครับ ดูทุกวัน หาความรู้ หาความรู้แบบ บางทีแทบจะไม่มีเวลานอนแล้วไหนจะมาทดลองของผมอีก ค่าน้ำมงน้ำมันวิ่งมาดูนี่ตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่ก็หมดประมาณหกแสนนะครับ ค่าน้ำมันที่เติมมาทุกอาทิตย์นะครับ หกเจ็ดแสนน่าจะได้ ค่ายาค่า ฮอร์โมนค่าวิตามินที่ทดลองไปค่าวงค่าวัวอีกเบ็ดเสร็จก็ เกือบเกือบสองล้านนะครับที่ลงทุนไปนี่ครับ ก็บอกพี่น้องครับ ไม่รวมซื้อรถซื้อที่ซื้อนู่นซื้อนี่อีกนะครับ ก็นั่นแหละครับ ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อย ก็อยากจะเอาความรู้มาบอกพี่น้องนะครับ พี่น้องจะได้ประสบความสำเร็จนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเหมือนผม ส่วนผมเองที่ทดลองก็ถือว่าไม่สูญเปล่าครับ เราก็รู้เก่งขึ้นมาเยอะ อย่างน้อยๆถ้าเราออกจากงานประจำมาเราก็มานับเจ็ดนับแปดนะครับ เราไม่ได้มานับหนึ่งนับสองล้มลุกคลุกคลานนะครับ คือเรารู้ตั้งแต่ หัวยันท้ายของขบวนการการผลิต ทำยังไงจะให้ได้ผลผลิตครับ แผ่นกล้องไปนี่ก็จะเป็นวัวฝูงนะครับ วัวฝูง แต่ต่อไปการเลี้ยงของผมก็อาจจะไม่ใช่วัวฝูงแล้วทีนี้เราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบที่มันง่ายขึ้นที่ดีขึ้นพัฒนาเพิ่มมูลค่าไปนะครับ เหมือนที่เราผสมเทียมเนี่ยครับ แม่ไหนของผมสวยผมจะคัดมาผสมเทียมนะครับ พวกแม่นี้คือ มันผ่านการจ่ายลูกแล้วนะครับ คือว่าเขาจ่ายลูกสวย แล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวเขาพันธุกรรมมาแบบไหน แล้วเราก็มาคัดการจ่ายลูก เพราะว่าถ้าเราจะเอาเงินถุงเงินถังไปลงทุนซื้อวัวแพงๆเนี่ยมันก็ จะต้องใช้เงินอีกเยอะครับที่เป็นแม่บล็อกเราก็เลยเอ้าไหนๆเราก็มีแม่วัวอยู่แล้วเราก็พัฒนาจากสิ่งที่เรามีแล้วกันเพื่อที่จะลดปัญหาลด ต้นทุนในสิ่งที่เราจะต้องลงทุนนะครับคือคือ save cost นะครับเพราะว่าราคาวัวน่ะมันมีขึ้นมีลงนะครับเลี้ยงวันนี้ผสมวันนี้กว่าจะคลอดลูกก็ตีไปปีนึงกว่าจะได้ขายลูกอีกก็เป็นปีนู่นแหละครับสองปีแล้วราคาวัวอีกสองปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมล่ะครับพี่น้องครับนี่แหละครับอยากให้พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับจะได้วางแผนชีวิตถูกนะครับส่วนตัวของผมเองก็พยายามจะหาความรู้นะครับมาให้พี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่ผ่านมาเจอคลิปนะครับจะได้มีความรู้หรือว่าจะได้ต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองรู้ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันเสมอมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ